สวัสดีครับ ผมนายอรรถพงษ์ปัญญาสาร นักศึกษาชั้นปีที่ 3 มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาบริหารธุรกิจ โปรแกรมวิชาการจัดการนะครับ วันนี้ผมมาสัมภาษณ์บริษัท สยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชน สาขาพังโคนนะครับ ในหัวข้อเรื่องภาวะผู้นำทีมนะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากรองผู้อำนวยการสาขาพังโคน คุณทิพวรรณแก้วเฮียง และ ผู้จัดการ ฝ่ายฮาร์ดแวร์ คุณเดชาแก้วมงคลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับผม ครับ คุณทิพวรรณคิดว่าบทบาทผู้นำทีมเนี่ยมีความสำคัญยังไงต่อการดำเนินงานภายในทีมครับ
การเป็นผู้นำที่ดีมันไม่ใช่เรื่อง ยาก แต่การที่เราจะเป็นผู้นำที่จะคอยไปสั่งให้ลูกน้อง หรือพนักงานภายในองค์กร หรือภายในบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์ทำตามสิ่งที่เราสั่งมันเป็นเรื่องยาก แต่ในฐานะผู้นำจะทำยังไงให้ ลูกน้อง ทำตามคำสั่งเรา เราก็ต้องซื้อใจลูกน้องก่อน เพราะเมื่อเราซื้อใจลูกน้องหรือซื้อใจพนักงานได้ก็จะต่อยอดไปถึงการทำงาน
อืมครับ
ต่อยอดไปถึงเป้าหมายและนโยบายขององค์กรค่ะ
อ๋อครับ และผู้นำที่มีประสิทธิภาพควรมีลักษณะในการทำงานยังไงให้บรรลุวัตถุประสงค์ครับ
ในความคิดของ พี่เนาะก็หนึ่งละทำให้เกิดความร่วมมือ ในทีมงาน โฟกัสในงานที่เราทำมองเห็นความผิดปกติของงาน คือต้องหมั่นตรวจสอบว่างานที่เราให้เขาทำมีความผิดปกติอะไรไหม เมื่อมีการผิดปกติ หาวิธีการที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง และต้องสอนให้เขารู้จัก การเรียนรู้ ในหน้างานนั้นๆ และการเป็นหัวหน้าที่เข้าถึงง่ายก็คือการให้คำปรึกษา กับพนักงาน
ครับ
เสร็จแล้ว เมื่องานที่เราสั่งเขาทำ มันอาจจะมาด้วยความรับผิดชอบที่เรามี เราต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เราสั่ง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเป็นหัวหน้า character ก็เป็นสิ่งสำคัญ เราอาจจะเป็นหัวหน้างานในสายที่แบบฮาไหม หรือว่าจริงจังกับงานมากเกินไปไหม
ครับ อืม
แล้วก็ต้องเป็นคนที่ให้พนักงานหรือลูกน้องเราเข้าถึงง่าย ให้คอยให้คำปรึกษาเขาด้วย แล้วก็เปิดโอกาสให้พนักงานที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเราแสดงศักยภาพของเขาออกมาด้วยค่ะ
อืม ครับผมเมื่อการทำงานภายในทีม เกิดปัญหาขึ้นผู้นำทีมจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรและมีวิธีป้องกันปัญหาอย่างไรไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกครับ
ก็วิธีการจัดการปัญหาเมื่อเกิดปัญหาภายในทีมนะคะ ก็หาสาเหตุของปัญหาก่อน หรือหาจากบุคคลที่ทำให้เกิดปัญหาเพื่อหาวิธีการแก้ไขอย่างมืออาชีพแล้วก็เป็นกลาง อาจจะเรียกพนักงานที่มีปัญหามาคุยกันทีละคนแบบส่วนตัว เพื่อหาคำตอบว่าเขาต้องการ อะไร นำปัญหาที่ได้ไปปรึกษา รวมถึง มองในกฎระเบียบของบริษัท เพื่อใช้กฎระเบียบเป็นหลักในการแก้ปัญหา เพื่อให้เกิดความเป็นกลางมากที่สุด เลือกใช้วิธีที่เป็นผลดีทั้งต่อพนักงานแล้วก็ต่อบริษัท เมื่อปัญหาที่เราได้รับการแก้ไขแล้ว เราก็นำปัญหานั้นมาแจ้งให้กับพนักงาน ในทีมเราทราบ โดยการพูดหรือกล่าวถึงปัญหาบ่อยๆเพื่อให้เขาได้รับรู้ถึงปัญหา
อืม
แล้วก็เตรียมรับมือกับปัญหาหรือ หาวิธีการแก้ไขปัญหา นั้นๆ
ครับคุณเดชาคิดว่า มีเทคนิคและวิธีการยังไงครับที่จะทำให้พนักงานทำงานอย่างเต็มใจเพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ครับ
ครับ เทคนิคที่ จะทำให้พนักงานทำงานด้วยความเต็มใจนะครับ หนึ่งนะครับ เราเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เราคอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ คอยแนะนำคอยชี้แนะชี้แจงนะครับ เรื่องการทำงานให้พนักงาน
อืม
เราทุกคนเข้าใจนะครับ
ครับ
สองนะครับเป็นครูนะครับ คอยอบรมนะครับ สั่งสอนพนักงานให้ ทำงาน ที่ถูกทำงานที่ถูกที่ควรนะครับ
ครับ
สามนะครับเป็นผู้ปกครองนะครับ คอยดูแลเรื่องระเบียบวินัยนะครับ ในการทำงานครับให้ถูกต้อง ไม่ให้ละเมิดกฎระเบียบขององค์กรนะครับ
อืม
สี่นะครับเป็นคนกลางนะครับ คอยไกล่เกลี่ยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในทีมนะครับ อย่างเป็นกลางนะครับ ต้องเน้นเป็นกลางนะครับ
อืมครับ
ห้านะครับเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับ คอยให้กำลังใจลูกน้องทำดีนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องส่งเสริมนะครับ ที่ความคิดน้องมีความคิดเสนอแนะที่ดีๆ แล้วก็ส่งเสริมนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ เอามาประชุมทีมแล้วก็คอย แล้วก็ปฏิบัตินะครับ 6ข้อสุดท้ายนะครับเป็นโค้ชนะครับ เราก็สังเกตน้องเรานะครับ จุดแข็งจุดอ่อนนะครับ ถ้าจุดอ่อนเราก็เข้าไป แนะนำนะครับ ไปแนะนำน้องมีจุดอ่อนตรงนี้ให้เพิ่มตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามีจุดแข็งนะครับ เรา ก็ดึงจุดแข็งของน้องศักยภาพของน้องออกมานะครับ แล้วก็ประชุมในกลุ่มนะครับ แล้วก็แนะนำทุกคนนะครับ ถ้าทำแบบนี้ 6 ข้อนี้ผมเชื่อว่าทุกองค์กรนะครับ จะมีพนักงานที่ทำงานให้เราอย่างมีประสิทธิภาพครับ
อืมครับเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยครับ ครับผมและ ผู้นำทีมจะมีรูปแบบการให้ความรู้พนักงานยังไงครับที่ จะให้พนักงานมีความรู้ด้านการบริการ ให้แก่ลูกค้าเกิดความพึงพอใจในการมาใช้บริการครับ
นะครับ ในส่วนงานของงานบริการของโกลบอลเฮาส์เรานะครับ เรามีจัดอบรมนะครับ ทุกปีนะครับในเรื่องงานบริการนะครับ โดยนโยบายหลักของเราก็มุ่งเน้นงานบริการนะครับ1นะครับ นโยบายหลักเรา fast นะครับ fast เรา บริการด้วยความรวดเร็วนะครับ2 right นะครับ right นะครับ เราบริการด้วยความถูกต้องนะครับด้วยความถูกต้อง3นะครับ cheap นะครับราคาเนี่ยต้องถูกที่สุด
อืม
นะครับ4นะครับ easy นะครับ เราต้องจัดเรียงสินค้านะครับ ให้หยิบจับง่ายซื้อง่าย จัดเรียงให้สวยงามนะครับ5นะครับเราพนักงานทุกคนเน้นย้ำให้บริการด้วยความสุภาพอ่อนโยนนะครับ
อืม ครับ
พอมีนโยบายหลัก5ข้อนี้แล้วนะครับเชื่อว่าลูกค้าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับต่องานบริการต่อ ของพนักงานของเรานะครับ
ครับอืมครับผมก็เป็นการให้ความรู้ที่ ได้รับความรู้อย่างมากเลยนะครับสำหรับบริษัท โกลบอลเฮาส์ นะครับ ก็ ท้ายสุดนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มาให้ความรู้ กับผมในวันนี้นะครับผมก็ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ